เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ สี่จุดแปด นะครับ ก็จะเป็นของตัว เรื่องสมบัติบางประการของสารละลายนะครับ อ่ะเรามาทวนสูตรที่ได้เรียนมาก่อนนะครับ คือสารละลายนะครับ ก็จะจากการทดลองนะครับ ก็พบว่าจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวจะเปลี่ยนไปจากตัวทำละลายบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ โดย ตัว จุดเดือดเนี่ยจุดเดือดจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเพิ่มขึ้นเป็นค่าคงที่นะครับ ตัว เค บี ค่าคงที่การเพิ่มขึ้นของจุดเดือดของตัวทำละลายนะครับ คูณกับความเข้มข้นของสารนะครับ ความเข้มข้นของตัวละลายในหน่วยโมล โดยที่ตัวละลายนี้ ระเหยยากนะครับ ระเหยยาก แล้วก็ไม่แตกตัวเป็นไอออน ไม่แตกตัวเป็นไอออน นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัว delta ที เอฟ นะครับ ตัวนี้จะลดลง ก็คือ จุดหลอมเหลวนะครับ หรือจุดเยือกแข็งเนี่ยจะลดลง โดยลดลงเป็นค่าคงที่นะครับ ค่าคงที่ค่าหนึ่ง คูณกับ ตัวความเข้มข้นในหน่วยโมลนะครับ โมลก็คือตัว โมลต่อกิโลกรัมนะครับ โมลของอะไรครับ โมลของ ตัวถูกละลายนะครับ ตัวถูกละลาย หารด้วยกิโลกรัมของตัวทำละลาย นะครับ เค เอฟ ก็คือค่าคงที่การลดลงของจุดเยือกแข็งของตัวทำละลายนะครับ อ่าก็จะเห็นว่าอันนี้คือสมบัติที่เราได้เรียนมานะครับ อ่ะสมบัติเหล่านี้นะครับ จะมีชื่อว่า colligative นะครับ colligative อันนี้บอกไว้นะครับ จริงๆมันมีประมาณสี่สมบัติ แต่ว่าเราเรียนแค่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเดียว โอเคเนาะ อ่ะ เรามาดูโจทย์กันดีกว่านะครับนี่ทบทวนสูตรให้ดูก่อนนะครับ ก็ข้อที่หนึ่งครับ ให้คำนวณหาจุดเยือกแข็งของสารละลายต่อไปนี้นะครับ ก็จะให้สารละลายมานะครับ ให้สารละลาย ก็จะบอกว่าว่ามีตัวทำมีตัวถูกละลายเท่าไหร่นะครับ ในตัวทำละลายเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ ก็มาดูกันก่อน ข้อแรกก็ไก่ สารละลาย ซี ซี แอล สี่ นะครับ ก็จะเป็นคาร์บอนเตตระคลอไรด์ สามกรัม ใน ซี หก เอช หก ก็คือตัวเบนซีนนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม อ่า ก่อนอื่นนะครับ ก็ เราก็ดูก่อนว่าตัวไหนนะครับ เป็น ตัวทำละลายนะครับ ตัวทำละลาย คือทั้งสองอย่างนี้จะเป็นของเหลวทั้งคู่นะครับ เป็นของเหลวทั้งคู่ ถ้าเมื่อเป็นของเหลวทั้งคู่เนี่ย สิ่งที่มีปริมาณมากกว่าก็จะเป็นตัวทำละลายถูกไหมครับ ก็จะเป็นตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นตัวเบนซีนนะครับ ก็จะเป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลาย แล้วก็ตัวคาร์บอนเตตราตัวละคาร์บอนเตตราคลอไรด์ก็จะเป็นตัวถูกละลายนะครับ ตัวถูกละลาย ละลายหล่อๆนะครับ แบบนี้ อ่า ก็ จุดเยือกแข็งนะครับ ก็เขาให้หา ที เอฟ นะครับ ที เอฟ ของสารละลาย การที่เราจะบอก ที เอฟ ของสารละลายได้นี้ ก็คือเราจะก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีข้อมูลดังนี้ ก็คือเป็น ที เอฟ ของ ซี หก เอช หก บริสุทธิ์ก่อน ใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องรู้ตัวของเบนซีนบริสุทธิ์ก่อน แล้วก็รู้ เดลต้า ที เอฟ นะครับ ที่ลดลงของสารละลายนะครับ เทียบกับ ตัวทำละลายบริสุทธิ์ แบบนี้นะครับ อ่ะ โดยค่า delta ที เอฟ delta ที เอฟ ก็จะเท่ากับ เค เอฟ นะครับ ของตัวเบนซีนนะครับ เค เอฟ ก็จะเป็นค่าเฉพาะตัวนะครับ ของแต่ละตัวทำละลาย ก็จะเป็นค่าเฉพาะตัวของตัวทำละลาย เค เอฟ คูณกับโมลนะครับ การอื่นอ่ะ แล้วก็เราจะหาหา ที เอฟ ของเบนซีนบริสุทธิ์นะครับ ก็เราก็จะเปิดตารางนะครับ ดูจากในหนังสือ อ่ะ ก็ดูจากในหนังสือนะครับ ก็หน้าที่หน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่ตารางนี้จะเห็นว่ามีตัวเบนซีนอยู่นะครับ ก็พบว่าตัวเบนซีน เออมันกล้องมันมองไม่เห็น เบนซีนมันอยู่ตรงนี้นะครับ เบนซีนอยู่ตรงนี้ปึ๊บ ไล่มานะครับ เบนซีนมีจุดเยือกแข็ง ห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็น ห้าจุดห้าศูนย์ แล้วก็มีค่า เค เอฟ เท่ากับ สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ ค่า เค เอฟ ตรงนี้เป็น สี่จุดเก้าศูนย์ อ่ะ ตรงนี้เราได้มาแล้ว เราก็ต่อไปเราก็หาตัวโมแลเนาะ ปึ๊บ ก็โมแลนะครับ ความเข้มข้นเป็นโมแลก็คือโมแลนี้ก็จะเป็นโมลของตัวถูกละลายถูกไหมครับ โมลของ ซี ซี แอล สี่ หารด้วยกิโลกรัมของตัวตัวทำละลายก็จะเป็นเบนซีน ซี หก เอช หก นะครับ อ่ะ หาโมลของ ซี ซี แอล สี่ กัน ก็ ซี ซี แอล สี่ เขาบอกอะไรมาครับ ก็บอกมา สาม กรัม ซี ซี แอล สี่ นะครับ สาม กรัม เปลี่ยนเป็นโมลใช่ไหมครับ ก็คูณ factor เปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง โมลของ ซี ซี แอล สี่ นะครับ หารด้วย กรัมของ ซี ซี แอล สี่ ก็จะเท่ากับ molecular weight นะครับ กรัมของ ซี ซี แอล สี่ จะเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น คือตัวคลอไรด์เป็น สามสิบห้าจุดห้า นะครับ ตัวคาร์บอนเป็น สิบสอง ก็จะเป็น สามสิบห้าจุดห้า คูณ สี่ แล้วก็บวกด้วย สิบสอง ก็จะได้ หนึ่ง โมลต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัมนะครับ ได้ออกมาก็จะเป็น สาม หาร หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าห้า โมลนะครับ อ่ะ อันนี้คือโมลของตัว ซี ซี แอล สี่ ปึ๊บ นะครับ อ่ะ ได้โมล ซี ซี แอล สี่ แล้ว ต่อไปก็หากิโลกรัมของ ซี หก เอช หก นะครับ หากิโลกรัมของตัว ซี หก เอช หก กิโลกรัม ของ ซี หก เอช หก นะครับ เขาบอกมานะครับเขาที่เขาบอกมาจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมของ ซี หก เอช หก ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ ของ ซี หก เอช หก แปลงหน่วยกรัมเป็นกิโลกรัม ก็จะเป็น หนึ่ง กิโลกรัมของ ซี หก เอช หก หารด้วย หนึ่งพัน กรัมนะครับ หารด้วย หนึ่งพัน กรัม ปึ๊บ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ กิโลกรัม นั่นเอง อ่ะ ตรงนี้เราได้สองตัวนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็หาความเข้มข้นเป็นโมลออกมาได้ เท่ากับ ก็จะเป็นตัว ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้า เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าห้า หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์สอง โมลนะครับ ของสารละลาย ปึ๊บ นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็คือเราได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปหา delta ที เอฟ ที่เปลี่ยนแปลงไป นะ ก็มาต่อตรงนี้ ได้ว่า delta ที เอฟ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น เค เอฟ นะครับ เท่ากับ เค เอฟ คูณโมลก็จะเท่ากับ สี่จุดเก้าศูนย์ คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง นะครับ สี่จุดเก้า นะครับ จะได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส นะครับ โอเคเนาะ ก็จะได้ delta ที เอฟ ที่เปลี่ยนแปลงไป นะ ที เอฟ ปกตินะครับ ที เอฟ ปกติ ที เอฟ ปกติก็เท่ากับ ห้าจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้น ที เอฟ ของสารละลายก็จะเท่ากับ ที เอฟ ปกติก็คือ ห้าจุดห้า ลบด้วย ที เอฟ ที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าจุดเยือกแข็งมันลดลงนะครับ จุดเยือกแข็งมันลดลง ก็ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ก็จะได้เป็น ห้า องศาเซลเซียส นะครับ อ่าทันกันนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าก็จบข้อกอไก่ โอเคเนาะ ก็อย่าลืมนะครับ จุดเยือกแข็งจะลดลง จุด อ่า จุดเยือกแข็งจะลดลง จุดหลอมเหลวจะเพิ่ม จะเพิ่มขึ้น ต่อไปก็ข้อขอไข่ ข้อขอไข่ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นสารละลาย ซี เอช สี่ โอ นะครับ ซี เอช สี่ โอ ก็จะเป็นตัวเมทานอล เมทานอล ในน้ำเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมลนะครับ ในน้ำเข้มข้น หนึ่งจุดห้า โมล อ่ะ ก็ สารละลายในนี้ในน้ำนะครับก็คือตัวบอกว่าน้ำเป็นตัวทำละลายนะครับตัวทำละลาย โดยที่เขาบอกความเข้มข้นเป็นโมลมาแล้วนะครับบอกมาแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ ดูนะครับเหมือนเดิม เดลต้า ที เอฟ นะครับก็จะเท่ากับ เค เอฟ คูณโมลนะครับ อ่ะตัวน้ำนะครับตัวน้ำ ที เอฟ ปกติจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เป็นศูนย์องศาเซลเซียสเนาะอันนี้น่าจะรู้กัน ส่วนค่า เค เอฟ ของน้ำนะครับค่า เค เอฟ ของน้ำก็คือจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปดหก นะครับหน่วยจะเป็นองศาเซลเซียสต่อโมลก็คือพอเราเอาโมลไปคูณใช่ไหมครับก็จะเหลือแค่องศาเซลเซียส ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ องศาเซลเซียสต่อโมลคูณกับความเข้มข้นก็คือ หนึ่งจุดห้า โมล ปึ๊บโมลตัดกันใช่ไหม เราได้ออกมาเท่ากับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปดหก นะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดห้า เท่ากับ สองจุดเจ็ดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้น ที เอฟ ของสารละลายนะครับ ที เอฟ ของสารละลายก็จะเท่ากับ ศูนย์ องศาลบด้วย สองจุดเจ็ดเก้า ใช่ไหมครับเพราะว่ามันต่ำลงนะครับมันต่ำลง ก็ได้ลบ สองจุดเจ็ดเก้า องศาเซลเซียสปุ๊บ อ่าแบบนี้ นะครับก็เสร็จข้อขอไข่ ต่อไปครับต่อไปก็เป็นข้อ ข้อคอควายนะครับข้อคอควาย สารละลายเนฟทาลีนนะครับเนฟทาลีน ซี สิบ เอช แปด ในคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับตัว ซี ซี แอล สี่ อันนี้เป็นเนฟทาลีนหนึ่งกรัมในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ยี่สิบห้ากรัมนะครับอ่ะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เราหามาก่อนว่า อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวนี้ปริมาตรมากกว่าใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลาย นะครับ ก็ เราหา ที เอฟ ของ ซี ซี แอล สี่ ปกติก่อนนะครับ ที เอฟ ของ ซี ซี แอล สี่ ปกติจะเท่ากับ ลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า องศาเซลเซียสนะครับอันนี้ดูจากหนังสือนะครับก็ น้องๆถ้าทำแล้วงงเอ๊ะเอามาจากไหนก็เปิดหนังสือดูได้ครับหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะครับหน้าห้าสิบเอ็ด แล้วก็ค่า เค เอฟ นะครับค่า เค เอฟ ของ ซี ซี แอล สี่ ค่า เค เอฟ ของ ซี ซี แอล สี่ จะเท่ากับ สองจุดเก้าแปด องศาเซลเซียสต่อโมล นะครับ โอเค อ่ะทีนี้เราต้องหาตัว เดลต้า ที เอฟ ก็เท่ากับ เค เอฟ โมลถูกไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เค เอฟ โมล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแค่ตัวโมลนี้ เพราะว่าเรารู้สองตัวนี้แล้ว โอเคครับ ก็โมลก็จะเท่ากับ โมลของตัวถูกละลายก็คือแนฟทาลีน ซี สิบ เอช แปด นะครับ หารด้วย กิโลกรัม ของตัวทำละลายก็คือตัว ซี ซี แอล สี่ นั่นเอง นะครับ โอเค ก็ที่บอกมาที่โจทย์บอกมานะครับ ก็หากิโลกรัมของ ซี ซี แอล สี่ ก็จะง่ายกว่านะทำ ซี ซี แอล สี่ ก่อนก็ได้ กิโลกรัมของ ซี ซี แอล สี่ เขาบอกมาเท่าไหร่ครับ บอกมา ยี่สิบห้า กรัม ของ ซี ซี แอล สี่ ใช่ไหม แล้วก็คูณ หนึ่ง กิโลกรัมของ ซี ซี แอล สี่ นะครับ หารด้วย หนึ่งพัน กรัม ของ ซี ซี แอล สี่ ปึ๊บ กรัมตัดกัน ก็ได้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กิโลกรัม ซี ซี แอล สี่ นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เป็นที่ไว้ก่อนจะได้มาคิดต่อ ต่อไปก็คือโมลนะครับ โมลของ โมลของตัว ซี สิบ เอช แปด ก็คือตัวแนฟทาลีนนะครับ ซี สิบ เอช แปด อันนี้เขาบอกมาว่า ซี สิบ เอช แปด หนึ่งกิหนึ่งกรัมนะครับ ซี สิบ เอช แปด หนึ่งกรัม ก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ กรัม ซี สิบ เอช แปด นะครับ เปลี่ยนเป็นโมลนะครับ เปลี่ยนเป็นโมล ก็จะเป็น หนึ่ง โมล ของแนฟทาลีน ซี สิบ เอช แปด หารด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหมครับ มวลโมเลกุลของ ซี สิบ เอช แปด ก็คาร์บอน คาร์บอน สิบสอง นะครับ คาร์บอนจะเป็น สิบสอง ไฮโดรเจนจะเป็น หนึ่ง ก็ สิบสองคูณสิบ ร้อยยี่สิบ บวกแปด ก็เป็น ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ ก็เป็น หนึ่ง หาร หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แปด นะครับ โมล ของ C เอ่อ ซี สิบ เอช แปด นะครับ เพราะฉะนั้นตัวโมเลนี้ โมเลนี้ก็จะได้เป็นนะครับ โมเลก็จะได้เท่ากับเอาอันนี้หารกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เนาะ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ เขียนไว้แล้วกัน ศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด สิ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด โมล หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กิโลกรัม นะครับ เนาะ ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด โมล หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ดแปด หาร ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ได้ สามจุดหนึ่งสอง โมลนะครับ สามจุดหนึ่งสอง โมล เนาะ โอเค เดลต้า ที เอฟ ก็เท่ากับ เค เอฟ โมลนะครับ เดลต้า ที เอฟ ก็เท่ากับ เค เอฟ โมล ตรงนี้ยังทันกันนะครับ เค เอฟ เท่าไหร่ครับ เค เอฟ เท่ากับ สองจุดเก้าแปด องศาเซลเซียสต่อโมล โมลเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสอง โมล ก็คูณ สามจุดหนึ่งสอง เข้าไป โมแลตัดกันนะครับ จะได้ออกมาเท่ากับ สองจุดเก้าแปด คูณ สามจุดหนึ่งสอง เท่ากับ เก้าจุด เก้าจุดสาม นะครับ เก้าจุดสาม องศาเซลเซียส นะครับ ก็ตัว ที เอฟ นะครับ ก็จะต่ำลงไปอีกนะครับ ก็เป็นลบ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า ลบด้วย เก้าจุดสาม นะครับ เนาะ ลบ ยี่สิบสอง ก็จะได้เป็นลบ สามสิบสองจุด สองสองเก้า นะครับ สามสิบสองจุดสองเก้า องศาเซลเซียส นะครับ ปึ๊บ โอเค ก็จะเสร็จข้อคอควายนะครับ ได้เท่านี้ โอเคนะ ต่อไป อันสุดท้าย ข้ององูนะครับ ข้ององู สารละลายกรดเบนโซอิกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ โมล ในน้ำ สองร้อย กรัมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำนี้ ปริมาณเยอะนะครับ น้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวทำละลายอยู่แล้ว น้ำเป็นตัวทำละลาย เพราะฉะนั้นก็ดูกันว่าตัวปกติก็ ที เอฟ ของน้ำนะครับ ที เอฟ ของน้ำปกติ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ ทีนี้ เค เอฟ ของน้ำนะครับ เค เอฟ ของน้ำเท่ากับ หนึ่งจุดแปดหก นะครับ หนึ่งจุดแปดหก ปึ๊บ องศาเซลเซียส ต่อโมลโอเค ทีนี้ เรารู้ว่า delta ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ โมลใช่ไหมครับ เราก็มาหากัน หาตัวโมลกันนะครับ ตัวโมล ปึ๊บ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  ในตัวโมลนะครับ ก็คือจะเป็นโมลของ โมลของตัวกรดเบนโซอิกเนาะ ซี เจ็ด เอช หก โอ สอง หารด้วย กิโลกรัมของน้ำนะครับ กิโลกรัมของน้ำ อ่ะ ทีนี้เขาบอกโมลของตัว ซี สิบ เอ้ย ซี เจ็ด เอช หก โอ สอง มาแล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ โมล เราก็หาแค่กิโลกรัมน้ำนะครับ ก็คือตัวกิโลกรัมน้ำนะครับ ก็จะเท่ากับ อ่า สองร้อย กรัมน้ำ บางคนก็อาจจะไม่ต้องมานั่งเขียนแปลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เขียนเป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมน้ำไปได้เลย เอาพันไปหารได้เลย นะครับ กรัมน้ำแบบนี้ อันนี้ก็เขียนให้ดูนะครับ เผื่อเวลาไปเขียนวิธีทำอะครับ เวลาแสดงวิธีทำเราก็จะแสดงในรูป factor แบบนี้ครับ การเขียน factor เปลี่ยนหน่วยเป็นวิธีทำอย่างหนึ่งนะครับ ใช้ในการสอบแข่งขันได้ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมของน้ำ ปึ๊บ แบบนี้ได้มา ได้โมลเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ โมลนะครับ หารด้วย ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมน้ำ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า โมล นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า โมล โอเค ทีนี้ต่อไปเราก็จะมาหา ที เอฟ นะครับ ที เอฟ ที เอฟ delta ที เอฟ ก็เท่ากับ เค เอฟ หนึ่งจุดแปดหก องศาเซลเซียส per molal นะครับ คูณ molal ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่งสองห้า โมลก็ได้ออกมาเท่ากับ อ่า เขียนต่อไปเลย อ่า เดี๋ยวมันเดี๋ยวเลื่อนขึ้นตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ก็คูณ หนึ่งจุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสองห้า คูณ หนึ่งจุดแปดหก เข้าไป ได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสามสองห้า องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้น ที เอฟ ของสารละลายนะครับ ที เอฟ ของ solution ก็จะเท่ากับ ศูนย์ องศาเซลเซียส ลบไปด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองสามสอง ห้า องศาเซลเซียส ก็ได้ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองสามสองห้า นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าเรารู้สูตรเราก็ค่อยๆหามานะครับ หรือว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ วิธีทำโจทย์ปริมาณสารสัมพันธ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ดูว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ต้องการอะไร แล้วเราก็ใช้ความรู้แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสารในการหาคำตอบออกมานะครับ โอเคนะครับ ก็จบข้อที่หนึ่ง นะสี่ข้อย่อยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ยกกำลังติดลบ แสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ